สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพทก็มีคลิป Get Ready with me มาฝากสาวๆกันอีกเช่นเคยนะคะ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้เลยคือแบบทำคลิปแบบนี้เรารู้สึกติดใจรู้สึกว่าแบบมันชิลดีแล้วแพทก็ชอบนะ ก็วันนี้หน้าสดดีกว่าคราวที่แล้วนิดนึงนะ เพราะคราวที่แล้วนี่คือแบบหน้าพังมากจริงๆนะ แต่ตอนนี้ก็ยังพังอยู่แต่ว่าก็ดีกว่าคราวที่แล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยแพทมีเรียนโยคะนะคะ ตอนบ่ายสองก็คือแบบวันนี้เป็นวันที่ชิลมากแบบถ้าไม่มีอะไรเลยก็คือมีเรียนโยคะ2ชั่วโมงนะคะ ตอนบ่าย2ถึง4โมงแค่นั้นเองก็หมดวันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะแต่งหน้าแบบแต่งหน้าไปเรียนโยคะกันนะคะ ชิลๆเพราะว่าตอนนี้ว่างอยู่นะคะ ก็เลยแบบมาทำคลิปแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยเลยนะคะ จริงๆแพทไม่เรียนบ่าย2แต่ตอนนี้เป็นเวลา 11:50 นะเดี๋ยวก็แต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวที่มอก่อนนะคะแล้วก็จะได้ไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้แพทจะแต่งหน้ายังไงค่ะสำหรับสกินแคร์แล้วก็กันแดดเนี่ยนะคะแพทก็ใช้เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะคะสาวๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ ก็จะเป็น Eucerin ที่เป็น Day Matte กับมิซูมินะคะ ที่เป็นกันแดดสีฟ้าๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้รองพื้นกันเลย ก็คือตัวเดิมนั่นแหละ คือแบบแต่งหน้าก็เดิมๆแหละ แค่แบบมาเมาท์มอยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนบ้างนิดหน่อย โอ้ my god จะหมดแล้ว ดูมันปั๊มไม่ออกแล้ว อุ้ย ออกมาเยอะเกิน อ้าวตาย ได้แบบสองหน้าเลยอ่ะเสียดายมาก แล้วก็ทาไป นิดเดียวอ่ะ ไม่ต้องเยอะมากเพราะวันนี้สิวไม่ค่อยเยอะเท่าวันก่อน คือถ้าเกิดเราบีบรองพื้นเยอะเกินไปอ่ะ เราอย่าเสียดายนะ เราอย่าเอาทุกอย่างมาโปะไว้บนหน้านะ ไม่งั้นมันจะหนามาก แล้วก็เช็ดมันทิ้งไปนะคะ ดีกว่าที่เราจะแบบมีหน้าที่มีรองพื้นเยอะเกินไปนะ คือเขาบังคับให้เรียนกีฬาใช่ปะ4เครดิต 4 หน่วยกิตภายใน 4 ปีแพทก็กะว่าจะลงแบบปีละอันอะไรเงี้ย ปีนี้ก็เลือกลงเป็นโยคะไป ตอนแรกคิดว่าจะชิล ตอนแรกคิดว่าจะแบบง่ายๆ แบบชิลๆ ไม่เหนื่อย ไม่เหงื่อออกอะไรเงี้ย โอ้โห พอเรียนจริงๆแบบครูโหดมาก คือแบบมีความ ท่ายากแบบเยอะมากอะแบบต้องหายใจให้ตรงอะไรเงี้ย แล้วแบบไม่ได้เรียนปกตินะ มีสอบ midterm มีสอบ final ด้วย ก็หายใจให้ตรงด้วย แล้วก็ต้องท่าถูกด้วยอะไรเงี้ย คือแบบน่าจะเป็นอะไรที่แบบ challenging แล้วแบบยากมาก คือแพทเคยเรียนโยคะมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ยังรู้สึกว่ามันแบบมันยากอะ คือโยคะแต่ละที่เอาจริงๆ ถ้าถึงชื่อท่าจะเหมือนกันอะ ถ้าเวลาทำมันไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นแบบไหว้พระอาทิตย์อย่างเงี้ย sun salutation ใช่ปะที่แพทเคยเรียนมันก็อย่างหนึ่ง แล้วพอมาเรียนที่นี่มันก็อีกอย่างหนึ่งอะ มันก็เลยทำให้แบบเกิดความงงขึ้นได้นะคะ ก็เลยทำให้มันยากกว่าเดิม คือแบบการที่เรารู้อะไรมาก่อนแล้วเราแบบมาเรียนซ้ำแล้วมันไม่เหมือนเดิม มันยากกว่าการที่แบบเราต้องจำใหม่อีกนะ แพทก็เลยแบบรู้สึกว่ามันยากมาก แล้วก็ไม่รู้ว่า จะได้เกรดอะไรนะคะ กลัว F มากเลยอะ เพราะว่าแบบหายใจมันก็ยากมาก การที่เราจะหายใจให้ตรงกับที่เขาสอนนะ มันต้องจำแบบเยอะมากอะ ลงรองพื้นเสร็จแล้วหน้าขาวนิดนึง แต่แบบเนียนเวอร์ เนียนกว่าตอนแรกแหม ดู แต่มีสิว 2-3 เม็ดตรงนี้อะ เฮ้ยอันนี้เป็นสิว อันนี้เป็นรอย เดี๋ยวเรามากลบ ความทุเรศทุรังนิดนึง คือชีวิตของคนเป็นสิวเป็นอะไรที่แย่มาก คือถ้าเกิดใครไม่มีสิวแบบหน้าใสอะไรเงี้ย คือชีวิตแบบทำบุญด้วยอะไรมา คือแพทเป็นสิวตั้งแต่ 11 ขวบมั้ง คือแบบเร็วมาก ฮอร์โมนในร่างกายแพทมันแบบมันรีบมากเลย ทุกอย่างแบบเร็วมาก แล้วก็เป็นสิวมาตลอด ไม่เคยหายสนิทเลย เคยหาหมอแบบ อย่างต่อเนื่องมาสักพักนึง ตอนนั้นช่วงนั้นทำเลเซอร์แบบเกือบจะทุกอาทิตย์แหละ แล้วแบบหน้าดีเวอร์เสร็จแล้ว ขี้เกียจไปทำแล้วไง เพราะว่ามันเจ็บอะ ก็เลยแบบลองรักษาเองดูอะไรเงี้ย ก็เลยได้เท่านี้นะคะ มันก็โอเคนะ มันก็ดีกว่าช่วงแรกๆอะ เลเซอร์อะ มันเจ็บมากเลยนะ ทำแต่ละทีนี่แบบน้ำตาจะไหลทุกรอบเลย แล้วช่วงนั้นมีอยู่ช่วงนึงที่บอกว่าแบบทำเกือบทุกอาทิตย์นี่คือแบบโอ้โห คือแบบหน้าพรุนเลยทีเดียว แต่แบบเห็นได้ชัดเลยนะว่ามันแบบมันดีขึ้นจริงๆอะ ตอนนี้ก็กำลังคิดว่าจะกลับไปหาหมอแล้วนะคะ เพราะว่า อยากให้มันดีกว่านี้อะ ช่วงนี้แบบ ที่รักษาเองอะไรเงี้ย มันก็ดีนะ คือมันก็หายตามที่เรารักษา แต่แบบบางช่วงอย่างที่ช่วงที่แบบเป็นประจำเดือนหรือว่าช่วงอะไรที่แบบอยู่ดีๆมันก็จะขึ้นมาแบบเยอะมากๆอะ อย่างคลิปที่แล้วที่เห็นคือแบบสุดยอดมากแบบเยอะมากทั้งสองข้าง แก้มเราก็จะแบบมีผดลงหน้าผากอะไรเงี้ย สิวเม็ดนี้มันเป็นอะไรที่กวนใจมากนะคะ เราจะใช้คอนซีลเลอร์อันนี้เป็นของ The Sam ที่เป็นครีมนะคะ อันนี้กับแปรง คอนซีลเลอร์แล้วก็แต้มมันไปอีกนิดนึง เพราะเราไม่ชอบความ แดงๆปูดๆของมันเลย ตอนนี้คือแบบท้องร้องตลอดเวลาหิวข้าวมาก ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอะ นี่นะคะ เราก็พอใจกับหน้าของเราแล้วนะคะ ถ้าเนียนไปกว่านี้เดี๋ยวเขาจะคิดว่าไป Fashion Week นะ ไม่ได้ไปเรียนโยคะ เดี๋ยวเราจะลง blush on ดีกว่า ลงแบบที่มันเป็นเนื้อครีมอะ อันนี้มันจะได้แบบดูสุขภาพดีนะคะ ของ Can Make เบอร์ 05 เป็นแบบเนื้อเจล แบบนี้นะคะ ใช้จนเป็นหลุมลงไปแล้วนะคะ ใช้ฟองน้ำอันเดิมนะ แล้วก็แต้มไปอ่ะ แล้วก็แต้มที่หลังมือนิดนึงนะคะ ให้สีมันแบบไม่เยอะเกินไป แล้วก็มาทาที่แก้ม เราจะทาสูงๆนิดนึง จะได้เหมือนสาวญี่ปุ่น ท้องร้องดังมาก ท้องร้องตลอดเวลาเลยอะมันแดงมากอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เกลี่ยเกลี่ยออกนิดนึง แล้วก็ contour นิดนึงนะคะ ใช้เนื้อครีมของ E2D House นะคะ Play 101 Stick สีเบอร์ 11 นะ เป็นสีน้ำตาลเกลี่ย อันนี้มันเกลี่ยง่ายมากที่โอเคมากดูดิ มันเป็นน้ำตาลที่แบบกำลังดีอะ แล้วมันก็เกลี่ยง่ายแป๊บเดียวก็หายไปแล้วเนี่ย แป้งนะคะตัวเดิม Rice Care คือจริงๆมันมี2สีใช่ไหมกระปุกสีฟ้ากับสีชมพูพันก็ไม่รู้ว่าต่างกันยังไงนะ รู้สึกว่าจะต่างกันแค่แบบกลิ่นอย่างเดียวอะแล้วก็ใช้สีชมพูมาตลอด คือมันดีดีแล้วมันก็กำลังจะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่ม มันเป็น 40 บาทที่แบบคุ้มค่ามาก แป้งอีกอันหนึ่งที่แพทอยากลองแป้งฝุ่นที่มันเป็นของธนาคาร The Leaf ธนาคารสีเขียวๆอ่ะเขาก็บอกว่ามันจะแบบควบคุมความมันได้ดีเหมือนกันนะ แล้วมันก็ไม่แพงด้วย 40 บาทเท่ากันเลย เดี๋ยวว่าจะลองเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้คือแบบเป็นลูกรักมาก แล้วก็หน้าขาวอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็อย่าตกใจกันไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาบรอนซ์หน้ากัน เหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิม ของเมลินดานะคะ Feather Light สี Choco Milk กันคิ้วมาแล้วนะคะ คิ้วเท่ากันแล้วนะ ไม่เหมือนคลิปก่อนที่แบบ คิ้วไม่มีความเท่ากันเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง palette แต่งตาของ Q Press นะคะ ใช้สีที่ 3 อันนี้เขียนคิ้วเหมือนเดิมนะ อุ้ยตรงปลายนะคะ ปัดปัดมันนิดนึงอะให้มันแบบ กลืนเข้ากับ คิ้วมากขึ้นนะนะคะไลน์ดั้งด้วยอายแชโดว์ของ Essence อันนี้ซึ่งใช้ดีมากใช้ดีจนมันหักแล้วนะคะ สีเบอร์ 15 Hazel Me Notch เป็นสีน้ำตาลที่แบบดีมากอะแล้วก็มาไล่ดั้งให้มันแบบพุ่งๆกันนิดนึง มาที่ palette Q Press นะคะ ใช้สีแรกที่เป็นสีครีมนะ ทาไปที่โหนกคิ้วแล้วก็แบบตามจุดไฮไลท์อะ อันนี้เป็นสีครีมขาวๆ เป็นเนื้อ matte นะคะ ตาเราแบบขี้เกียจแต่งนิดนึง แล้วมันก็แบบเป็นตาสามชั้นด้วยอะจะให้ดู คือวันไหนแบบไม่รู้ดิเป็นเพราะอะไรว่านอนดึกมากๆ หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันก็จะเป็นตาสามชั้น แต่เมื่อคืนก็นอนไม่ดึกนะ เที่ยงคืนก็นอนแล้วนะคะ แล้วก็นอนเยอะมากตื่นแบบ 10:30ด้วยนาฬิกาปลุก ถ้าไม่มีนาฬิกาปลุกก็คงยังไม่ตื่นจนถึงป่านนี้นะคะ เพราะเราเรียนบ่าย 2แล้วก็ชิลได้1วันนะ เนี่ยดูดิเห็นความตาสามชั้นปะ มันเท่มากเลยนะ นี่นี่นี่ดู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  นั่นแหละ เราก็เลยไม่อยากแต่งตาเยอะ แล้วเราก็แปรงมาดันดันหน่อยดูว่ามันแบบมันจะเข้าไปหรือเปล่า คือมันเป็นตาสามชั้นที่น่าเกลียดมาก แต่มันเท่มากนะ มันไม่เข้า มันไม่หาย ปกติแพทจะใช้แบบช้อนที่มันแช่เย็นอะเอาไปแช่ตู้เย็นใช่ปะ แล้วก็เอามาแปะ มันก็จะดีขึ้นนะ มันจะลดการบวมได้นะคะ แต่ว่าทำแล้วอะวันนี้มันไม่หายนะ ก็เลยแบบเป็นแบบนี้ อายแชโดว์ที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นของ Estee นะคะ จะเป็น palette จิ๋วๆแบบนี้ ซึ่งซื้อมา ตั้งนานแล้วนะคะ ก็เป็นชื่อว่า Estee Lauder Pure Color Envy นะคะ Sculpting Eye Shadow นะ ก็ขี้เกียจทา Eye Primer ขี้เกียจทำทุกอย่าง แล้วก็จะทามันลงไปเลยนะคะ แต่มันเปิดยากมาก ได้ละ นี่มันจะมีสีสีแบบนี้ ซึ่งสีสวยอยู่นะ จะใช้สีนี้นะคะ สีที่สองอันนี้ เป็นสีแชมเปญทาลงไปเลย ใช้นิ้วนี่แหละ ขี้เกียจทุกอย่าง ก็ใช้ทุกอย่างที่มีอยู่ ใช้นิ้วทาลงไปเลย มันก็จะแบบวิ้งวิ้งนิดนึงอะไรเงี้ย ไม่ต้องเยอะมาก เพราะเราไปเรียนแค่โยคะนะคะ นี่ก็ไม่เยอะแล้วนะ นี่เบาแล้วนะแต่งหน้าเนี่ย คือตั้งแต่แต่งหน้าเป็นก็แต่งหน้าเบาไม่ได้อีกเลย เพราะว่าเราต้องเติมนู่นเติมนี่ตลอดเวลาเนาะ แพทเชื่อว่าทุกคนก็เป็นอะคือแบบพอแต่งไม่เป็นตอนแรกๆก็จะแบบไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ มีแค่คิ้วก็ออกจากบ้านได้แล้ว แต่พอเราเริ่มมี skill เริ่มแบบชอบ เริ่มแต่งเป็นก็จะไม่มีคำว่าเบาอีกเลย เนี่ยทาไปนิดเดียว ให้มันแบบเพิ่มความวิ้งอะ so very close up นะคะ หน้าน่าจะแบบเต็มจอแล้วตอนนี้ ตา เสร็จแล้วก็ดัดขนตานิดนึงนะคะ คือเอาจริงไม่ค่อยอยากปัดมาสคาร่าเท่าไหร่เพราะขี้เกียจ แต่ว่าเราทาแป้งแล้วมันแบบมันไปเคลือบขนตาให้เราเป็นสีขาวแล้วนะคะ ก็เลย ต้องปัดนิดนึง ปัดแบบบางๆ เบาๆ ใช้อันนี้นะคะของ Maybelline การปัดมาสคาร่าให้ขนตางอนก็คือเอากระจกวางไว้ต่ำๆเลย แล้วเวลาเราปัดอ่ะมันก็จะงัดขึ้นมาได้เยอะกว่า เวลาที่เราเอากระจกอย่างเงี้ย มันก็จะแบบมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม ถ้าเกิดเรามองไว้ต่ำๆมันก็จะงัดขนตาได้เยอะกว่า ปัดแก้มวันนี้ใช้ของ Kiko นะคะ Blending Wave Multicolor Blush อันนี้ซื้อมาจากอิตาลีแล้วมันสวยมาก ชอบมากนะคะ สวยแม้ดีงามเนาะ ปัดไปแบบจะใช้สีเข้มนะคะ เพราะสีอ่อนมันอ่อนไปอะ ปัดแบบตรงสีเข้มๆ แล้วก็ปัดไปตรงที่เราลงครีมบลัชไปนะคะ เฮ้ยมันเข้มไปนิดนึงอะเดี๋ยวเราต้องปัดวนแล้วล่ะ <laughs> การสองสี ได้แล้วนะคะ แต่แพทว่ามันแบบมันชมพูไปอะเราใช้แปรง ปัดแป้งมาแบบปัดออกนิดนึง คือยอมรับเลยว่าเป็นคนแต่งหน้าหนักมาก แต่งหน้าแบบไปเรียนอะแต่งหน้าหนักกว่าคนอื่นในโลกนี้เลยจริงๆ คือจริงมันก็ไม่หนักขนาดนั้น แต่ก็แบบ หนักกว่าเพื่อนอะนั่นแหละ แล้วก็ลง contour นะคะ Q Press Color Fantasy Shading and Highlight Powder นะคะ วันนี้มันแบบไม่อยากแต่งให้มันดูแบบ เข้มแล้วแบบ contour หนักมาก ต้องการความใสนะคะ ก็เลยจะใช้ contour ที่แบบสี pigment ไม่ได้แน่นมากค่ะ คือแบบ ให้มันมีกรอบแค่นั้นเอง และสีนี้ดีมากเพราะมันเป็นสีน้ำตาล อมเทานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะธรรมชาติมาก วันนี้ก็ของ Q Press เหมือนกันนะคะ เป็น Beauty and the Beast สี Moonlight นะคะ เบอร์ 3 อันนี้ก็สวย นี่เป็นแบบนี้ เราก็จะปัดแค่จมูกพอ ปากนะคะ วันนี้ก็ไม่อยากอะไรมากก็ใช้เป็น Dior Lip Glow นะคะ ก็จะเป็นแบบแนวออกลิปมันมีสีใสๆอะไรเงี้ย คือก่อนหน้านี้แพททาเป็นลิปมันมาแล้วนะ ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ก็ทาทับลงไปเลย แพทไม่ชอบทาเต็มปาก จะชอบทาแบบครึ่งหนึ่งแล้วก็เกลี่ยขอบแบบเพราะเป็นคนที่มีความริมฝีปากอวบอิ่มมากนะคะ ถ้าเกิดทาแบบเต็มๆอ่ะ มันจะดูเยอะแล้วมันจะไม่สวย ขั้นตอนสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ สเปรย์น้ำแร่ของ La Roche-Posay ก็ฉีดไปเลยทั่วหน้า เสร็จแล้วง่ายมาก เข้าปาก การแต่งหน้าที่ดูเหมือนไม่แต่งอะไรมากใช่ปะแต่กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้มันต้องใช้หลาย step มาก คือแบบมีคนบอกว่าการแต่งหน้าให้ดูธรรมชาติเป็นอะไรที่ง่าย แต่ไม่ใช่เลย การแต่งหน้าให้ดูธรรมชาติเป็นอะไรที่ยากมาก ยากกว่าการที่แบบประโคมทุกอย่างเข้ามาบนหน้าอีกอะ วันนี้ผมก็ไม่ได้ม้วนนะคะ ปล่อยตรงอย่างนี้เลยสระออกมาเป็นยังไงก็อย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจแล้วก็เรียนแค่2ชั่วโมงด้วย ก็เลยพักผม1วันนะคะ ม้วนทุกวันเดี๋ยวมันจะพังเอาเนาะ ค่ะเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย ดูแบบสุขภาพดีไหมคะ ดูเหมือนแต่งนิดเดียวใช่ไหม แต่ไม่ใช่เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 16นะคะ แล้วก็เพื่อนก็ได้ไลน์มาตามไปกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าเราลืมเก็บเหม่งอะวันเนี้ย เราก็ว่าทำไมเหม่งเรามัน สะท้อนแสงอาทิตย์ได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะทำการ contour เหม่งนิดนึงนะคะ เราลืมเมื่อกี้นี้ วันนี้ต้องมัดผมด้วย เดี๋ยวเหม่งโผล่แล้วทุกคนจะตกใจ แบบตอนเด็กๆ อย่างที่เคยทำ 50 Facts About Me ไปถ้าเกิดมีใครได้ดูนะ คือที่แพทบอกว่าแพทเรียนบัลเล่ต์มานานมากใช่ปะแล้วการเรียนบัลเล่ต์ก็คือการทำผมรวบตึงตลอดเวลา แล้วแบบมันตึงแบบตึงจริงๆนะ ความเหม่งมันเยอะขึ้นอะแล้วเหมือนแบบ ไม่รู้ดิ เหมือนมันรั้งข้างหลังอะทำให้มีความเหม่ง มาก หลังจากที่เรียนบัลเล่ต์นะคะ เพราะมันดึงตึงแบบเรียนทุกอาทิตย์อะเป็นเวลาหลายปีแล้วมันก็แบบทำผมทรงนั้นอะตลอด แล้วเสร็จอย่าง จริงจังแล้วนะคะ ขอตัวไปกินข้าวแล้วก็ไปเรียนก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เป็น Get Ready With Me แบบชิลๆธรรมดาแค่มาแต่งหน้าให้ดูเฉยๆเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ